เอ่อตอนนี้จีนเนี่ยก็พยายามจะ challenge ยู เอส ในทุกๆวิถีทางนะครับเรื่องของ เอ ไอ นะครับล่าสุดเราก็เอ่อเราเห็น Alibaba Tencent พัฒนา เอ ไอ พยายามจะ beat ให้ได้จะสู้อเมริกาให้ได้ ถึงยังตามอยู่แต่ก็พยายามนะครับเราเห็น Big Tech Company นะพยายามเอา เอ ไอ ไปเกี่ยวข้องกับโมเดลต่างๆ ในการผลิตในการบริหารจัดการนะครับ เอ ไอ another layer to the country technology นะครับผมมองงี้นะครับในเมื่อประเทศเนี่ยจะต้องวาง เอ ไอ เป็น layer เลยนะเป็นอีก layer หนึ่งของ infrastructure ของประเทศเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแม้กระทั่งภาคเอกชนที่เป็นบริษัทนะจะบริษัทใหญ่บริษัทเล็กก็ตามเนี่ยก็ต้องเริ่มมองโครงสร้างนี้ไว้ด้วยนะครับว่าเราจะเอา เอ ไอ มา integrate กับตัวบ้านเรายังไงนะฮะหรือธุรกิจของเรายังไงนะผมเนี่ยมีโอกาสไปบรรยายก็บ่อยนะฮะจัดเวิร์กช็อปก็บ่อย ผมยืนยันกับทุกๆเวทีที่ผมไปขึ้นเลยนะบอกเลยว่าณเวลาเนี้ยมันมันหมดยุคที่จะพูดว่า เอ ไอ สำคัญยังไงแล้วนะครับสังเกตว่าถ้าผมไปพูดแต่ละเวทีเนี่ยจะไม่เห็นผมพูดว่าไม่เห็นผมบิวแล้วอะว่า เอ ไอ ต้องเข้าสู่ เอ ไอ นะ เอ ไอ มันสำคัญมากๆเลยนะ เอ ไอ มันทำอันนู้นได้ เอ ไอ มันทำนี้ได้ ผมว่าทุกคนโดน motivate เรื่องนี้มาจนมัน heat up ไปแล้วอะนะมันสุกงอมไปแล้วคำถามต่อมาที่ต้องถามมากกว่าการไป motivate ว่า เอ ไอ สำคัญยังไงเนี่ยคือกูจะเอา เอ ไอ มาใช้ในชีวิตตูยังไงเนี่ยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องเริ่มถามตัวเองได้แล้วนะครับแล้วแนะนำเพื่อนๆนะหลายๆคนก็ถามเข้ามาเรื่องนี้นะไม่คือมันไม่ใช่แค่ถามไงมันต้องลงไปปฏิบัตินะสุดท้ายมันคือต้องตัวคุณด้วยเพราะว่า part หนึ่งเนี่ยอย่างผมไปทำเวิร์กช็อปผมก็ได้ทำอย่างบ่ายเนี่ยผมก็ไปทำเวิร์กช็อปนะกับบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งแล้วกันเอ่อไปทำกับกลุ่มผู้บริหารไปทำกับกลุ่มบางกลุ่มที่เขาเป็นตัวการการคิด productive หรือ innovative product อะไรแบบนี้นะนวัตกรรมสินค้าเราจะเห็นนะครับว่าไม่ค่อยรู้หรอกว่าจะทำยังไงนะฮะสิ่งที่ผมไปเติมคือผมไปเติมแนวคิดวิธีการเอา เอ ไอ ไปจับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครรู้ธุรกิจตัวเองดีเท่าตัวเรานะเราเนี่ยแหละที่เป็นคนที่จะวาง infrastructure ให้กับตัวเราได้มากที่สุดเพราะเราเข้าใจงานเรามากที่สุด เอ ไอ เป็นแค่ผู้ช่วยนะครับเราอยากให้ผู้ช่วยคนนี้ช่วยเราในมุมไหนล่ะนะฮะเราต้องวาง infra ให้ดีนะครับใครที่ไม่วางผมบอกได้เลยนะอีกไม่รู้ไม่ถึงสิบปีหรือเปล่านะใครที่ไม่มีอะไรแบบนี้อยู่ใน structure การบริหารงานธุรกิจเราจะเล็กลงงานเราจะเล็กลงนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยมันโดน disrupt ไปค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้พูดเล่นนะมันเร็วจริงๆเราเห็นจังหวะ ChatGPT ที่เปิดตัวมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วไม่นานเลยนะแป๊บเดียวมันก็มาถึงตรงนี้แล้ว Cryptocurrency เนี่ยจะว่าไปประวัติศาสตร์มันก็ไม่เห็นจะถึงผมหมายถึงคริปโตเอาคอยคนมาเทรดกันหนักๆบ้าคริปโตเนี่ยไม่ถึงสิบปีเลยนะเทรนด์นี้นะเราไม่พูดถึง Bitcoin นะ Bitcoin โอเคมันเกิดมานานละนะมันก็เกินสิบปีละแต่ณตอนนั้นถามว่าใครมาทงมาเทรดอะไรแบบนี้ไหมไม่มีนะเทรนด์ในการโอ้มาคลั่งไคล้คริปโตศึกษา fundamental เนี่ยมันเพิ่งมีมาไม่กี่ปีมานี้เองนะฮะโลกมันเปลี่ยนเร็วอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้ เอ ไอ ก็เช่นเดียวกันคุณต้องวางแล้วนะ structure กับงานของคุณนะว่าจะทำยังไงอย่าถามตัวเองแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นแล้วก็ไม่ทำอะไรต่อ เอ๊ะทำอะไรดีนะ แล้วก็คิดคิดคิดไม่ออกแล้วก็ทำต่อเนี่ยคุณกำลังรออะไรบางอย่างให้มา disrupt คุณจริงๆแล้วนะฮะอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวว่างๆจะเอาไอ้ที่พูดในเวิร์กช็อปเอาเวิร์กช็อปต่างๆที่จัดเนี่ยมาเล่าๆให้ฟังบ้างนะครับอืม